ศาสตราจารย์ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว. เปิดเผยว่า ผลของการจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลกใน Time Higher Education Impact Ranking 2021 ที่ใช้ตัวชี้วัดความสำเร็จของมหาวิทยาลัยทั่วโลกในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ได้ประกาศว่ามหาวิทยาลัยในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ 4 แห่ง ได้รับการจัดอันดับอยู่ในระดับโลก คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่สำคัญแรงกิ้งของมหาวิทยาลัยถือเป็นดัชนีชี้วัดประเทศที่ช่วยให้เกิดการตัดสินใจลงทุนจากต่างประเทศ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อยู่อันดับที่ 801 ถึง 1,000 มีความโดดเด่นด้าน SDG 8 คืองานที่มีค่าและการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ SDG 7 คือพลังงานสะอาดและการเข้าถึง SDG 4 คือคุณภาพทางการศึกษา ขณะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยอยู่ที่อันดับ 1,001 plus มีความโดดเด่นด้าน SDG 4 คือคุณภาพทางการศึกษา SDG 5 คือความเท่าเทียมทางเพศ และ SDG 1 คือการขจัดความยากจน ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาอยู่ที่อันดับ 101 plus มีความโดดเด่นด้าน SDG 4 คือคุณภาพทางการศึกษา SDG 15 คือระบบนิเวศทางบก และ SDG 1 คือการขจัดความยากจน และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีอยู่ที่อันดับ 101 plus มีความโดดเด่นด้าน SDG 1 การขจัดความยากจน SDG 16 คือสันติภาพความยุติธรรม และสถาบันเข้มแข็ง และ SDG 4 คือคุณภาพทางการศึกษา ผลการจัดอันดับในปีนี้ชี้ให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยของไทยจำนวนมากได้สร้างกำลังคน งานวิจัยเพื่อผลผลิตทางวิชาการ รวมถึงการรับใช้สังคมที่ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนระดับโลก และตอบโจทย์ของประเทศ ประชาชน ท้องถิ่น ที่สำคัญการพัฒนามหาวิทยาลัยตามศักยภาพและความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยนั้นๆ สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยในโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยของกระทรวงอว.ที่ต้องการยกระดับมหาวิทยาลัยตามความเชี่ยวชาญ ทั้งในเรื่องของการสร้างและพัฒนากำลังคน สร้างงานวิจัย การบริการวิชาการและรับใช้สังคม อันจะนำไปสู่ความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัย และการตอบโจทย์ประเทศ โดยยึดเป้าหมายของประเทศเป็นตัวตั้ง